อ่ะครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการหาค่ารายงวดอีกเหมือนกัน จะเป็นการหาค่ารายงวดอีกแบบหนึ่งที่เรียกว่าการหาค่ารายงวดเมื่อคิดดอกเบี้ยสิ้นงวดนะครับ เพราะฉะนั้นยังคงเหมือนเดิมครับ เงินงวดคือ R ใหญ่นะครับ จำนวนงวดที่มีการรับหรือจ่ายนะครับ ก็แทนด้วยสัญลักษณ์คือ N นะครับ อัตราดอกเบี้ยยังคงเป็น R เล็กครับ ซึ่งเกิดจากดอกเบี้ยเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนด้วยหนึ่งร้อยอ่ะคราวนี้เราจะมาดูไทม์ไลน์ของการคิดดอกเบี้ยนะครับ แต่คิดดอกเบี้ยแบบสิ้นงวดนะครับเหมือนเดิมนะครับ สิ้นงวดที่ศูนย์ อ่า <coughs> อันนี้หมายถึงสิ้นงวดที่ศูนย์เป็นต้นงวดที่หนึ่งนะครับ สิ้นงวดที่หนึ่งต้นงวดที่สอง สิ้นงวดที่สองต้นงวดที่สาม สิ้นงวดที่สามต้นงวดที่สี่ ไปจนถึงสิ้นงวดที่ n ลบหนึ่งเป็นต้นงวดที่ n และก็เป็นสิ้นงวดที่ n ดังนั้นมีการฝากเงินเป็นงวดงวด ดังนั้นสิ้นงวดที่ศูนย์ต้นงวดที่หนึ่งมีการฝากเงินไหมครับ ไม่มีเนาะ เพราะเป็นการรับหรือจ่ายตอนสิ้นงวด เพราะฉะนั้นเราจะไปฝากเงินที่สิ้นงวดที่ศูนย์หรือต้น อ่า สิ้นงวดที่หนึ่งหรือต้นงวดที่สองนะครับ สิ้นงวดที่สองหรือต้นงวดที่สามสิ้นงวดที่สามหรือต้นงวดที่สี่ สิ้นงวดที่ n ลบหนึ่งหรือต้นงวดที่ n และก็ฝากสิ้นงวดที่ n อ่ะมีการคิดดอกเบี้ยครับ เกิดจากเงินต้นคือ R คูณหนึ่งบวกอัตราดอกเบี้ย อัตราดอกเบี้ยของเราคืออะไรครับ หนึ่งบวกอัตราดอกเบี้ยยกกำลังจำนวนงวด มีทั้งหมดกี่งวดครับเนี่ย มีการคิดดอกเบี้ยทั้งหมดกี่งวด มีการคิดดอกเบี้ยทั้งหมด n ลบหนึ่งงวดครับ ฝากไปแล้วนะครับ สิ้นงวด แล้วก็คิดดอกเบี้ยหนึ่งครั้งครับ คิดดอกเบี้ยหนึ่งครั้ง สองครั้ง ไปจนถึงคิดดอกเบี้ย n ลบหนึ่งครั้ง อันนี้ถูกไหมครับ อ่ะมาดูต่อนะครับ สิ้นงวดที่ สอง มีการคิดดอกเบี้ยนะครับ R คูณหนึ่งบวก R ยกกำลัง n ลบสอง นะครับ สิ้นงวดที่สามเป็นต้นงวดที่สี่ถูกไหมครับ มีการคิดเงินรวมเกิดจาก R คูณหนึ่งบวก R ยกกำลัง n ลบสาม เพราะนั้น สิ้นงวดที่ n ลบหนึ่งนะครับ จะมีการคิดดอกเบี้ย R คูณหนึ่ง อ่าขอหาเขียนแบบให้นึกให้เห็นข้อเสียต่างๆเกิดจาก R คูณหนึ่งบวก R ยกกำลังหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเงินรวมเมื่อสิ้นงวดที่ n นะครับ ก็จะเกิดจาก R คูณหนึ่งบวก R ยกกำลัง n ลบหนึ่งบวกกับ R คูณหนึ่งบวก R ยกกำลัง n ลบสองบวกไปจนถึง R คูณหนึ่งบวก R แล้วก็บวก R นะครับ หรือจะเขียนเรียงลำดับใหม่เป็น R บวกกับ R คูณหนึ่งบวก R เล็กบวก R คูณหนึ่งบวก R ยกกำลังสองบวกไปจนถึง R คูณหนึ่งบวก R ยกกำลัง n ลบหนึ่งถูกต้องไหมครับ เช่นเดียวกันมันเป็นอนุกรมเรขาคณิต พจน์แรกคือ R ใหญ่นะครับ อัตราส่วนร่วมคือหนึ่งบวก R เล็ก เพราะนั้นเงินรวมของอนุกรมเรขาคณิตเกิดจาก A หนึ่งคูณ R กำลัง n แล้วลบหนึ่งหารด้วย R ลบหนึ่ง A หนึ่งของเราคือ R ใหญ่ครับ อัตราส่วนคือหนึ่งบวก R ยกกำลัง n และลบหนึ่งหารด้วยอัตราส่วน R ลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะได้ R ใหญ่คูณกับหนึ่งบวก R เล็กยกกำลัง n ลบหนึ่งคูณกับ R เล็ก นี่คือการหาค่ารายงวดนะครับ เมื่อคิดดอกเบี้ยตอนสิ้นงวด เราจะหาจากตัวนี้ครับ อ่ะเพราะฉะนั้นนะครับเราจะเอาสูตรนี้มาใช้ในการหาค่ารายงวดเมื่อคิดตอนสิ้นงวดครับ อ่ะดูตัวอย่างกันนะครับ สายฟ้าฝากเงินคราวนี้เปลี่ยนชื่อนะครับเปลี่ยนตัวคอมใหม่เนาะสายฟ้าฝากเงินหนึ่งร้อยบาทนะครับเข้าบัญชีธนาคาร ทุกสิ้นเดือนอ่ะมีประโยคตัวนี้ให้รู้ว่าเป็นค่ารายงวดตอนสิ้นงวดครับเป็นเวลาสองปีให้อัตราดอกเบี้ย หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ มีการคิดดอกเบี้ยทบต้นทุกเดือนนะครับเมื่อสิ้นปีที่สองสายฟ้าจะได้เงินรวมเท่าไหร่ นะครับ มีการคิดดอกเบี้ยทบต้นทุกเดือนนั่นหมายความว่าหนึ่งปีจะมีการคิดดอกเบี้ยทั้งหมดสิบสองครั้ง ฝากเงินตอนสิ้นงวดทุกเดือนเป็นเวลาสองปีแสดงว่ามีการคิดดอกเบี้ยทั้งหมด ยี่สิบสี่ครั้ง ดังนั้นจากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้กำหนดให้ ฝากเงินหนึ่งร้อยบาทนั่นคือเงินงวด R ใหญ่ของเราคือหนึ่งร้อย อัตราดอกเบี้ย R เล็กคือ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแต่หนึ่งปีคิดสิบสองครั้งนั่นคือ หกเปอร์เซ็นต์ ส่วนสิบสองหรือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ คิดเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า แล้วจำนวนงวด N คือ ยี่สิบสี่ ครับ ดังนั้นเราจะหา เงินรวมนะครับเมื่อการคิดดอกเบี้ยนะครับแบบสิ้นงวดเกิดจาก S เท่ากับ R ใหญ่คูณกับหนึ่งบวก R เล็กกำลัง N ลบหนึ่ง หารด้วย R เล็กครับแทนค่าครับ เงินงวด R ใหญ่ของเราคือหนึ่งร้อยคูณกับอัตราดอกเบี้ยหนึ่งบวก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า เป็น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ห้า ยกกำลัง ยี่สิบสี่ ลบหนึ่งครับ หารด้วย R คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า แล้วคำนวณออกมาครับจะอยู่ในรูปของค่าประมาณ นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ห้า ยกกำลัง ยี่สิบสี่ ครับได้เท่าไหร่ลบหนึ่ง ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อย คูณอยู่กับ ศูนย์จุดหนึ่งสองเจ็ดสอง หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า อ่ะประมาณเท่าไหร่ครับ อยู่ที่ประมาณ สองพัน ห้าร้อยสี่สิบสามจุด สองศูนย์ ครับโดยประมาณเนาะเดี๋ยวดูเช็คอีกทีหนึ่งถูกไหม อ่ะเรามีเราเกิดจากการประมาณค่านะครับ หนึ่งจุดศูนย์จุดหนึ่งสองเจ็ดสอง คูณหนึ่งร้อย และไปหาร ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ อยู่ที่ประมาณ สองพัน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ จริงๆนะครับ มันเกิดจากการปรับเนาะนะครับ เกิดจากการประมาณค่านะครับ อยู่ที่ประมาณเท่านี้นะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ บาท บวกลบไม่เกิน บวกลบไม่เกินหนึ่งนะครับ บวกลบไม่เกินหนึ่ง เพราะฉะนั้นเมื่อสิ้นปีที่สอง สายฟ้าจะมีเงินรวมอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ บาท อ่ะโอเคนะครับ เรามาดูตัวอย่างต่อไปนะครับ เราก็จะดูตัวอย่างจากแบบฝึกทักษะที่ หกจุดห้า นะครับ สุดเขตนะครับ ฝากเงินธนาคารโดยฝากประจำทุกเดือน เดือนละ ห้าพัน บาท ทุกสิ้นเดือนครับ เป็นเวลา สี่ ปี ธนาคารให้ดอกเบี้ยร้อยละ สามจุดหก ต่อปีครับ โดยคิดดอกเบี้ยทบต้นทุกเดือน เมื่อกำหนดครบ สี่ ปี สุดเขตจะได้รับเงินเท่าไหร่อ่าคิดดอกเบี้ยทบต้นทุกเดือนครับ ในเวลา หนึ่ง ปีจะคิดดอกเบี้ยทั้งหมด สิบสอง ครั้งถูกไหมครับ แต่เราฝากสิ้นงวดทุกเดือนเป็นเวลา สี่ ปี แสดงว่าจะมีการคิดดอกเบี้ยทบต้นทั้งหมด สิบสอง สี่ ก็ สี่สิบแปด ครั้ง สิ่งที่โจทย์กำหนดให้มาคือเงินงวดคือ ห้าพัน อัตราดอกเบี้ยคือ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่หนึ่งปีคิด สิบสอง ครั้ง มันก็คือ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ หรือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม นั่นเอง และ n คือ สี่สิบแปด อ่ะ เราจะหาคำตอบจาก r คูณด้วย หนึ่ง บวก r ทั้งหมดกำลัง n ลบ หนึ่ง หารด้วย r ครับ แทนค่าได้เป็น ห้าพัน ครับ คูณกับ หนึ่ง บวกอัตราดอกเบี้ยคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม เป็น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์สาม ยกกำลัง สี่สิบแปด แล้วลบ หนึ่ง ครับ หารด้วย r คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม คำนวณออกมาครับว่า หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์สาม ยกกำลัง สี่สิบแปด ได้เท่าไหร่นะครับ จากนั้นลบ หนึ่ง ครับ เป็น ห้าพัน นะครับ จริงๆเป็นค่าประมาณ ห้าพัน คูณกับ หนึ่งจุด อ่า ไม่ใช่หนึ่งครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ห้าสี่หก โดยประมาณครับ หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม อ่า คำตอบคือเท่าไหร่ ได้ สองห้าเจ็ด หกหกหกจุดหกหก ครับ ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราได้แล้วครับ สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยหกสิบหกจุดหกเจ็ด ดังนั้นเมื่อครบกำหนด สี่ ปีครับ สุดเขตจะได้เงินรวมทั้งหมดโดยประมาณ สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยหกสิบหกจุดหกเจ็ด บาทนั่นเองครับ โอเคนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ เป็นการคิดดอกเบี้ยตอนสิ้นงวดนะครับ หากให้นักเรียนลองดูในแบบฝึกทักษะที่ หกจุดห้า นะครับ ข้อที่สอง ข้อที่สาม และข้อที่สี่นะครับ ลองทำแบบฝึกหัด สาม ข้อนี้ ดูเพื่อตรวจสอบความเข้าใจและเป็นการทบทวนการหาค่ารายงวดเมื่อคิดดอกเบี้ยตอนสิ้นงวดนะครับ ขอทบทวนอีกหนึ่งครั้งสำหรับการหาค่ารายงวดเมื่อคิดดอกเบี้ยตอนสิ้นงวดเราจะหาจาก S เงินรวมคือ R ใหญ่คือเงินงวดครับคูณกับ หนึ่ง บวกอัตราดอกเบี้ยทั้งหมดยกกำลัง n ลบด้วยหนึ่งนะครับ หารด้วยอัตราดอกเบี้ยนะครับ เป็นการคิดดอกเบี้ยตอนสิ้นงวดนั่นเองนะครับ ถ้าหากนักเรียนคนใดสงสัยในการหาค่ารายงวดไม่ว่าจะเป็นค่ารายงวดตอนต้นงวดหรือตอนสิ้นงวดนะครับ ก็สามารถสอบถามไปยังครูประจำวิชาและก็สอบถามมาในไลน์กลุ่มนะครับ หรือเฟซกลุ่มได้นะครับ สำหรับวันนี้